ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง วันที่ฉันได้สมรสกับ Tralalero Tralala
ผมสัญญาว่าผมจะรักคุณให้ดีกว่า tungtungtungsahur แน่นอนครับ
อุ๊ยดูสิดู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 
ดูอะไรเหรอบัลเลริน่าคาปูชิน่า
ก็ดูสิ นายดูสิ่งที่เขาทำ
ทำอะไรเหรอ
ฉันไม่เข้าใจเลยทำไมงานแต่งถึงได้หรูหรา แม้แกบอกว่าอิจฉาละดิ ก็น่าอิจฉาอยู่หรอกนะ แหวนเพชรวงนี้สวยมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ฉันจะดูแลรักษามันเป็นอย่างดีเลย
Tralalero Tralala
ไอ้ก็ Tralalero Tralala แบบพวกเราอะนะ เป็นสายเปย์อยู่แล้ว
นี่ครับ
อุ๊ย คุณไปแอบเปลี่ยนชุดมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ผมทำทุกอย่างได้เพื่อคุณ ผมจะดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะครับ
ไม่ยุติธรรมเลยบัลเลริน่าคนนั้นน่ะนะ นายรู้หรือเปล่า
ดูอะไรเหรอ
ก็ยายนั่นน่ะ ทิ้ง tungtungtung มานะสิ ทั้งๆที่ทั้งสองก็มีลูกด้วยกัน แต่ว่าวันนั้น พอ tungtungtungsahur หมดเนื้อหมดตัวบัลเลริน่าก็ไม่ทนอยู่กับ tungtungtungsahur อีกต่อไป
tungtungtungsahur
ฉันทนอยู่กับคุณไม่ได้แล้ว เอาลูกฉันคืนมานะ แม่จ๋าไปเถอะลูกเราไปด้วยกันนะ นั่นน่ะแหละ เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้น แล้วดูสิ ที่ไม่ได้เลยด้วยซ้ำกับงานแต่งของเราใช่ไหม
ใช่ ผมจำได้เลยว่าผมเมาเรือแล้วก็พาคุณไปร่องเรือ งานแต่งของเราหรูหราที่สุดแล้วที่รัก ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ <laughs> แต่เอ๊ะ นั่นอะไรนะ แต่เรามีรถนะ <laughs> แต่เราไม่มีรถอะ
ใจเย็นนะที่รัก
ก็บอกเราไง ว่านายสู้พวกเราไม่ได้หรอกบัลเลริน่าทุกคนบนโลกใบนี้จะต้องมาเป็นของ Tralalero Tralala เท่านั้น นี่นายมันจนใช่ไหมบอกมาซะดีๆนะ
เดี๋ยว
<laughs> ในที่สุดก็ทะเลาะกันเองน่าสมเพช คนเรามันจะรักกันมันต้องรักกันที่ใจ หาใช่ว่าจะไปดูดเงินเขาเข้าใจไหมบัลเลริน่าคาปูชิโน่ นายเรียกชื่อฉันก็เรียกผิด แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไม ยิฉลามรองเท้าสีฟ้าแล้วทำไมอ่ะรองเท้าสีฟ้าแล้วมันหนักกระบาลใคร ยิ ฉันรู้แล้วฉันจะทำยังไงดีทำไงทำไงทำอะไรเธอทำอะไร ฉันจะแย่งรองเท้าของนายมาทำให้นายไม่ต้องมีรองเท้าใส่อีกต่อไปนี่แหละนี่แหละอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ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  <laughs> สมน้ำหน้าโอ้ ของปลอมนี่นาไหนบอกว่ารวยนักรวยหนา ใส่ของปลอม <laughs> ยายบัลเลริน่า ไหนดูสิโอ้ ใส่ไม่เห็นสบายเท้าเลย ยายบ้า <laughs> สมน้ำหน้า อะ ของปลอมแบบนี้ฉันไม่ใส่หรอกเอาไปเถอะไปเอาตรงนู้นไป <laughs> โอ้โหแล้วกลิ่นรองเท้าอย่างเหม็นนี่เคยซักบ้างหรือเปล่านะ <laughs> โอเคฉันแกล้งนายพอใจแล้วฉันไปก่อนนะ <laughs>
พอได้แล้วพอได้แล้วบัลเลริน่าเธอจะ โกรธแค้นอะไรนักหนาน่ะ
ทำไมอ่ะ ก็ฉันไม่พอใจนายจะทำไม
ทำไมเธอเป็นบัลเลริน่าที่ไม่น่ารักเลย
นายพูดว่าอะไรนะ
บัลเลริน่าต้องน่ารักสดใส ไม่ใช่แบบนี้ฉันทนอยู่กับเธอไม่ได้แล้ว
ในที่สุด บัลเลริน่า ก็ถูกทอดทิ้งเอาไว้ที่หาดทราย ส่วน Tralalero Tralala เขาได้แต่มีความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ภายในใจ เขาถูกบัลเลริน่าเหยียดหยาม จนผองเพื่อนของเขาทนไม่ไหว
ใช่เพื่อนมันตึบฉันเลย ฉันสู้มันไม่ได้เลยด้วยซ้ำอ่ะขาของฉันน่ะอ่อนแรงเลยเพื่อน
ไม่ต้องกลัวนะ พวกเรา จะจัดการล้างแค้นให้นายเอง พี่ครับ พี่ครับ แท้จริงแล้ว Tralalero Tralala ยังมี Tralalero Tralala คนพากย์เขาก็อาจจะงงนิดหน่อยสวัสดีทุกคน ฉันคือ Tralalero Tralala แต่แปลว่า
เอาเป็นว่าพี่เขาจะล้างแค้นให้ผมนะครับทุกคนมาดูนะว่าจะทำสำเร็จไหม สู้เขานะคะพี่
สวัสดีทุกคน ฉันจะไปทำการล้างแค้นยายบัลเลริน่าทุกตัวที่อยู่บนโลกใบนี้ ยกเว้นตัวที่แปรพักแล้วก็มาอยู่กับฉัน <laughs> เผ่าพันธุ์ Tralalero Tralala ของเราจะต้องยึดครองโลก <laughs> คอยดูเถอะ บัลเลริน่าตัวไหนก็ตามที่ขัดขืน ฉันจะจับกินให้หมดเลย โอ้ น้ำในแก้วนี้น่ากินจัง
อย่ามากินผมนะครับผมสู้คนที่จะบอกให้
สู้เหรอ
ผมสู้ดิครับผมสู้เข้ามา
สู้เหรอ นายคิดว่าจะสู้ฉลามสุดหล่อแบบฉันได้เหรอ ฉลามแบบฉัน หล่อที่สุดแล้ว <laughs> โอ้รถมาพอดีเลย
สวัสดีครับเชิญเลยครับผู้โดยสาร
ฉันจะเข้าไปในเมืองซะหน่อยไปส่งฟรีๆได้ไหม
ได้เลยครับสำหรับคุณ Tralalero Tralala ก็ให้นี่นะครับ
Tralalero Tralala ได้ทำการเข้าเมืองไป การล้างแค้นของเขาจะสำเร็จหรือไม่ เราไปติดตามชมพร้อมกันเลยนะคะทุกคน
รถไฟฟ้า
แม่คะเดี๋ยวหนูมานะหนูไปซื้อของตรงตลาดแป๊บหนึ่งจ้าลูกแล้วรีบกลับมานะ ค่ะ ฉันคือบัลเลริน่าคาปูชิน่า ลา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  ฉันชอบเต้นอยู่ที่สนามแล้วฉันก็ชอบเดินไปที่ถนน <laughs> สนุกจังเลย นั่นมันแสงอะไรน่ะ
ในที่สุดก็เจอตัวแล้ว บัลเลริน่าใช่ไหม
ใช่ค่ะหนูคือบัลเลริน่าคาปูชิน่า
ถ้าอย่างนั้น ฉันก็หาเจอแล้วสิ
แม่จ๋า
ตุ้ยรสชาติไม่เห็นอร่อยเลย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วย
จะวิ่งไปไหนบัลเลริน่าคาปูชิน่า
ลูกรัก มันตัวอะไรนั่นคือ Tralalero Tralala หรือว่าฉลามที่อยู่ใน แม่จ๋าหนูกลัวมันคือทาราเลโทร
แม่จ๋า
ในที่สุดฉันก็ล้างแค้นได้สำเร็จแล้ว
ฉันบอกแล้วไงว่าพี่เขาเจ๋ง ในที่สุดพวกเราก็จะได้ครอบครองบัลเลริน่า ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ยอมก็ตาม ไม่ว่าเธอจะเป็นบัลเลริน่าสายพันธุ์ไหนก็ตาม <laughs>
เอาล่ะน้องๆทุกคนพี่มีบัลเลริน่ามาฝากด้วยนะ แต่ว่าบัลเลริน่าตัวนี้มันมีชุดสีดำหัวมันใช่แต่ตัวมันไม่ใช่พี่ไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไรแต่เธอก็สวยแซ่บใช้ได้เลยนะใครสนใจจะจับจองเธอบ้าง
ผมครับผมชอบโอ้สวยโดนใจเลยครับเดี๋ยวผมขอไปแปลงร่างแล้วก็ใส่ชุดเจ้าบ่าวมาแต่งงานกับสาวน้อยคนนี้ก่อนนะครับพี่ชาย โอ้เธอรักผมด้วยเหรอครับ <laughs> หยุดเดี๋ยวนี้นะ
อ้าวเฮ้ย
เมื่อวานนายยังแต่งงานกับฉันแล้วตอนนี้ ไม่นะหยุดนะเขาเป็นของฉัน
เดี๋ยวก่อนนะสาวๆเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้แขนผมจะหักโอ้พระเจ้าแค่มองตาเท่านั้น
นี่นายทำอะไรอะ
คือผมแค่มองตา ผมคิดว่าตอนนี้ผมไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วครับ
กลับมานะ
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.